บริษัท Inspire IVF จำกัดมหาชน เชื่อในการสร้างแรงบันดาลใจ ในการมีครอบครัวของพ่อแม่นับล้าน ให้เป็นเรื่องง่าย และเป็นไปได้จริง
เราเป็นศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากครบวงจรนะคะ เรานำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาเพิ่มอัตราความสำเร็จนะคะ โดยเรามีห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงตัวอ่อน และห้องปฏิบัติการทางพันธุศาสตร์ในการตรวจโครโมโซมของเราภายในนะคะ อัตราความสำเร็จของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงกว่าค่อนข้างมากค่ะ การบริการของเราเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นการ อิกซี่ นะคะ ซึ่งเป็นบริการที่ ถือว่าเป็นบริการที่นิยมมากที่สุด โดยมีอัตราความสำเร็จมากกว่าบริการอื่นๆนะคะ การ อิกซี่ เนี่ยก็คือการที่นักวิทยาศาสตร์เลือกสเปิร์มหนึ่งตัว ฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่หนึ่งใบ แล้วปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนนะคะ แล้วก็มีการตรวจโครโมโซม มีการให้คำปรึกษา การทำ ไอ ยู ไอ หรือการฉีดน้ำเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูก แล้วก็การฝากไข่ ฝากสเปิร์ม แล้วก็ฝากตัวอ่อนค่ะ และเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ เรามีการให้บริการทางด้าน wellness เพิ่มเติมนะคะ เป็นการให้บริการอย่างเช่นการกรองพลาสมา เป็นการกรองเลือดนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นนะคะ และการให้วิตามินเพื่อบำรุงร่างกายค่ะ ในส่วนของฐานลูกค้าเรานะคะ รายได้ของเราเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นต่างชาติอย่างเช่น อินเดีย จีน เวียดนาม ประเทศทางตะวันออกกลางนะคะ เป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นต่างชาติแบบพรีเมียมนะคะ ที่สนใจในคุณภาพ แล้วก็ผลลัพธ์ในการบริการมากกว่าราคาค่าบริการค่ะ ส่วนรายได้เนี่ยในการรับรู้รายได้เนี่ยเราก็จะมีรับรู้แบบทั้งเป็น point เป็น overtime แล้วก็เป็นเป็นณณการที่เราทำด้วยรูปแบบการขายของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ตั้งแต่การกระตุ้นไข่ แล้วก็เป็นช่วงของการเก็บไข่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการแช่แข็งตัวอ่อน แล้วก็ย้ายตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูก โดยเราจะมีบริการเสริมที่ให้ลูกค้าเลือกรับบริการโดยที่คุณหมอเนี่ยก็จะแนะนำอย่างเช่น การตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนนะคะ เป็นการที่ทำให้รู้ว่าตัวอ่อนตัวนั้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไงนะคะ และ เพื่อป้องกันในการเกิดการแท้งแล้วก็การได้ลูกที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็อย่างมีการคาดการณ์ของ Market Research นะคะ ที่มีการคาดการณ์ว่าสำหรับในตลาดโลกเนี่ยมูลค่าการท่องเที่ยวสำหรับผู้มีบุตรยากเนี่ยนะคะก็จะเติบโตขึ้นอีกเยอะ มูลค่าในปี เจ็ดสิบ เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ โดยที่เมืองไทยเนี่ยหรือประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับ fertility tourism เพราะเรามีค่าบริการเนี่ยที่ถูกกว่าประเทศอื่นๆนะคะ เรามีคุณภาพในการรักษาที่ดี แล้วก็เรามีบริการที่ดีนะคะ เราก็เลยเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญที่ต่างชาติจะนิยมมาทั้งท่องเที่ยวและทำลูกในเมืองไทยค่ะ
ก็แผนการใช้เงินนะครับของเรามี สาม ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่ หนึ่ง ก็จะเป็นการขยายสาขานะครับ ก็จะเป็นการขยายสาขาทั้งในและต่างประเทศ แต่เราจะเลือก priority ในการทำก่อนหลังนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของเงินที่เราระดมทุนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะขยาย ลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่น Wellness เนี่ยนะครับ เราก็มองว่าอันนี้ก็จะเราจะกันเงินไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ประมาณนั้น จริงๆ แล้วโมเดลของเราเนี่ยค่อนข้างมีความ flexible นะครับ ก็คือว่า ในเรื่องของ เจ วี เจ วี สัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยกันระหว่าง local partner เนี่ยเท่าไหร่ก็อยู่ที่การเจรจากันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราจะไปลงทุน Greenfield เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราคงจะไม่ได้ทำเพราะว่าเรามองเรื่องของความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องการที่มี partner ที่แข็งแรงที่จะช่วยเสริมในธุรกิจนะครับ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นลักษณะก็คือว่าในบางโรงพยาบาลเนี่ยที่เขาไม่มีศูนย์ IVF เราก็สามารถ turnkey รับจ้างบริหารหรือ set up ตรงนี้ขึ้นมาได้เช่นกันครับ ผมมองว่า IVF เนี่ยเป็นหุ้นที่มีการปรับตัวค่อนข้างสูง เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีภาระ ผมระดมทุนเข้ามาเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะต้องไปซื้อ Fixed Asset ไม่ว่าจะเป็นตึก ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน หรือแม้แต่เทคโนโลยีเครื่องมือทางการแพทย์แพงๆเนี่ยผมไม่ต้องซื้อผมมีผมมีหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมได้เงินมาเนี่ยคือบริษัทเรามีfree cash flow ค่อนข้างสูง เราก็เอาไปลงทุนแล้วเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กำไร แล้วมันก็จะสะท้อนไปถึงในเรื่องของ dividend ต่อไปในอนาคตครับ ก็คือว่าหลาย ๆ บริษัทอาจจะแบบว่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ แต่เราอ่ะให้ก็คือว่าผลตอบแทนในเรื่องของ dividend ใน policy เนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธินะครับ ผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของผมนะครับ ว่าจะทำให้บริษัท IVF เนี่ย จะเป็นบริษัทที่ดีๆ ของคนไทยในเวทีโลกนะครับ แล้วเราก็คิดว่าเราจะเติบโตไปอย่างยั่งยืนทั้งในปัจจุบันและอนาคต